มึงทำท่านี้เชื่อกู
กูทำจริงๆเหรอวะมันไม่แมนเลยอะ
วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปสวนกัน เราจะหาที่ไปปิกนิก sweet sweet กันสองคน
ตอนนี้เราอยู่ที่ไฮปาร์คนะทุกคน อากาศคือดีมากอะ
อันนี้คือข้าวเที่ยงที่เราพกมาด้วยนะคะ
อ่า
อ้ำด้วยอาม
มีน้องตาทองมาทักด้วยเลยถามว่าพี่หล่อไหม
น้องเต่าทองตอบว่า มึงเลิกหลงตัวเองสักทีได้ไหม ทุกคนแล้วเราก็มาเจอเด็กปีนต้นไม้เต็มไปหมดแน่กูรู้นะมึงคิดอะไรอยู่ และแน่นอนว่าทางเราก็ไม่พลาดอีนิวก็ชี้ให้กูขึ้นมาอีก
คนขายยาวอย่างเราก็ต้องขึ้นสูงๆนะ มึงกูว่าเราแย่งเด็กเล่นเด็กหายไปหมดเลย
ช็อตนี้คือมึงคิดว่ามึงเป็นทาซานใช่ไหม
มึงแล้วเราก็เจอถ้ำอะไรไม่รู้ รู้แล้วเด็กหายไปไหนหมดเขามาเล่นกันตรงนี้หมดเลย
หลังจากนั้นเราก็มาหาที่นั่งเล่นกัน มึงแล้วไอ้ริวก็ทักกูว่าผิวกูแห้งมากไม่เชื่อมึงดู
ของจริงคือหยาบกระด้างมาก
มึงแล้วมันก็หยิบออกมาจากพุง
มันคือ Orchid Wonder Body Lotion หอมหอม
โห
มึงอันนี้คือเนื้อโลชั่นแบบ emulsion มึงมันคือสารสกัดจากกล้วยไม้
คือกลิ่นมันดีมากจริงๆอ่ะอยากให้ทุกคนได้ดม อยู่ที่อังกฤษถึงแม้อากาศจะหนาวแต่ก็เอาอยู่
ผิวชุ่มชื้นยาวนาน สิบสอง ชั่วโมง แถมมี glutathione ธรรมชาติ
แต่หนูหอมมากเขาอยากอยู่ใกล้ๆหนูทั้งวันเลย
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อมึงดูแฟนรักแฟนหลงมาก
ปากกูอยากแกล้งคุณค่ะอีโง่
มาเดี๋ยวให้ดูผลลัพธ์หลังทาเสร็จ
นอกจากเสริมความชุ่มชื้นแล้วยังเสริมความมั่นใจด้วยหนูก็จะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องผิวแห้งขาแตกแล้วไง
ด้วย
อ่ะ โชว์โชว์โชว์ผิวสวย
อีไม่มึงจะถ่ายกูขอทาพุงด้วย
ห้ามพลาดเลยนะเขามีโปร สิบเอ็ด สิบเอ็ด ด้วย ในแอปส้มแอปฟ้า
หรือที่ Facebook Orchid Wonder ขอตัวไปซักกางเกงก่อนนะเมื่อกี้นั่งตุ่นเลยเลย ไปแล้วบ๊ายบาย